สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เรากำลังเดินทางไปที่โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนาจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ซึ่งพวกเราสามคนเป็นตัวแทนของโรงเรียนวัดอุเบกขาราม เข้ารับการอบรมหลักสูตร To Leader ค่ะ เพื่อจะนำแนวทางวิถีของโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา มาจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนวัดอุเบกขารามของเราค่ะ เมื่อมาถึงโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา ทุกคนก็จะต้องสะดุดตากับก้อนหินก้อนใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่หน้าโรงเรียนนี้ค่ะ ซึ่งไม่ว่าใครที่มาโรงเรียนนี้ก็จะได้ถ่ายรูปกับก้อนหินก้อนใหญ่อันนี้กลับไปแทบทุกคนค่ะ เช้าวันแรกของการอบรมค่ะ พวกเราก็จะตื่นเต้นกับธรรมชาติที่รายล้อมรอบๆโรงเรียน เดินเท่าไรก็เดินไม่เหนื่อยค่ะ เป็นบรรยากาศที่สดชื่นมาก ลมพัดแรง ได้ยินเสียงใบไม้พัดปลิวไหวกระทบกัน เป็นบรรยากาศที่มีความสุขมากๆเลยค่ะ กิจกรรมแรกของการอบรมในช่วงเช้าวันที่หนึ่งค่ะ พวกเราก็มาดูนักเรียนเข้าแถวเคารพธงชาติค่ะ กิจกรรมการเข้าแถวที่นี่เป็นไปด้วยความเรียบง่าย เงียบ แล้วก็สงบค่ะ หลังจากเข้าแถวเคารพธงชาติเสร็จ พวกเราก็แบ่งกลุ่มกันเพื่อเข้าดูกิจกรรมจิตศึกษาในตอนเช้าค่ะ ซึ่งโรงเรียนวัดอุเบกขารามของเราได้เข้าเยี่ยมชมห้องเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ ตอนนี้ก็ได้เดินทางเข้ามาถึงสถานที่อบรมของเรานะคะ เราจะเจอครูใหญ่วิเชียรชัยบัง มายืนรอต้อนรับพวกเราคณะอบรมจากจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เช้าวันที่สองของการอบรม ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตสอง ได้เดินทางมาเยี่ยมชมโรงเรียน และมาเป็นกำลังใจให้กับคณะผู้เข้าร่วมการอบรมค่ะ สุนัขตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าหอมนิลค่ะ เจ้าหอมนิลเป็นตัวละครในนิทานเรื่องหอมนิลอยากมีเพื่อน ที่ครูใหญ่วิเชียรชัยบางได้แต่งขึ้นค่ะ ในช่วงเย็นหลังจากเสร็จจากการอบรม พวกเราก็แวะเข้าไปที่ในอำเภอเมืองของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ใครๆก็บอกพวกเราว่าถ้ามาถึงจังหวัดบุรีรัมย์จะต้องมาเยี่ยมชมสนามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะ ซึ่งเป็นสนามฟุตบอลที่ใหญ่โตมากค่ะ พวกเราก็ได้เข้าไปเลือกชมแล้วก็ซื้อของค่ะ เช้าวันที่สามของการอบรม เราตื่นแต่เช้าเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เราตั้งใจจะเดินเยี่ยมชมห้องเรียนให้ครบทุกห้อง โดยที่เราจะไม่รบกวนครูประจำชั้นและนักเรียนค่ะ ซึ่งในช่วงเวลาตอนเช้าอย่างนี้คุณครูจะมาทำงานแล้วนะคะ นักเรียนก็เริ่มทยอยมาถึงห้องเรียนค่ะ เมื่อเราได้มาถึงห้องเรียนก็จะต้องตื่นตาตื่นใจกับความสวยงามของห้องเรียนในทุกห้องค่ะ มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ในโรงเรียน เหมือนกับว่าเรากำลังอยู่ในพิพิธภัณฑ์อย่างหนึ่งค่ะ ที่มีผลงานศิลปะมาจัดแสดงให้เราได้ชมค่ะ ด้วยความที่ครูใหญ่วิเชียรชัยบัง มีความชอบในการวาดภาพและการแสดงออกทางด้านศิลปะอยู่แล้วนะคะ บริเวณฝาผนังรอบๆโรงเรียนที่มีที่ว่าง ท่านก็จะวาดภาพลงไปบนฝาผนังค่ะ ภาพที่สื่อออกมาก็จะแสดงอารมณ์ของการมีความสุขและมีรอยยิ้มค่ะ เช้าวันสุดท้ายของการอบรม เราก็จะเจอภาพที่คุ้นชินตา คือครูใหญ่วิเชียรชัยบัง ได้มาต้อนรับคณะผู้อบรม ด้วยท่าทางยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเช่นทุกวันค่ะ ก่อนเดินทางกลับโรงเรียน พวกเราก็ได้แวะเที่ยวปราสาทพนมรุ้งค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากอำเภอลำปลายมาศที่ตั้งของโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนาค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้มาเห็นค่ะ ตื่นตาตื่นใจมากค่ะ หลังจากนั้นเราก็ได้เดินทางกลับโรงเรียนวัดอุเบกขารามค่ะ ซึ่งต้องขอขอบคุณคุณครูสิทธิกรศรีโยธาที่ขับรถพาพวกเรามาอบรม และพาพวกเราเดินทางกลับถึงโรงเรียนอย่างปลอดภัยค่ะ